สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่ในยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจ วันนี้นะครับผมยังคงอยู่ที่วัดถ้ำเขาน้อยในยังตำบลหนองกระโดน อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะก็จากคลิปที่แล้วที่ไปสำรวจถ้ำน้ำทิพย์ซึ่งเป็นภารกิจหลักที่มาสำรวจก็เป็นหนึ่งถ้ำเลยที่ธรรมชาติ แล้วก็ ยังมีความสวยงามบวกกับความลึกลับที่ ได้ไปสำรวจมานะแต่ว่ายังมีถ้ำที่ต้องบอกว่าคือมันเป็นเขา เล็กๆแต่ก็มีโพรงถ้ำมีถ้ำน้อยใหญ่ที่แบบ อยู่บริเวณเขาลูกนี้นะอย่างตรงจุดที่2เนี่ยที่ผมได้คำแนะนำมาจาก พี่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะก็ บอกว่าข้างบนนี้ก็มี เป็นโพรงถ้ำอยู่ด้านหลังซึ่งเป็นโพรงถ้ำเล็กๆเหมือนเป็นถ้ำวิปัสสนาของพระท่านนะก็จุดที่พอจะสังเกตเห็นได้ตั้งแต่ข้างล่างนะคือจะเห็นเนี่ยองค์พญายมราชนะที่มาตั้งอยู่ คือเส้นทางที่ปีนขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นทางบันไดนะเป็นทางแบบเนี้ยโขดหินอย่างนี้เลยซึ่งเดี๋ยวคงถ่ายเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเส้นทางที่ผมขึ้นมานั้นมันเป็นลักษณะแบบไหนจะได้เตรียมร่างกายกันได้ถูกนะ แต่เมื่อถึงจุดด้านบนเนี่ยก็ เป็นอย่างที่ว่าจริงๆมันเป็นโพรงเล็กๆเองไม่ใช่เป็นถ้ำที่ เหมือนถ้ำ ท่องเที่ยวมันคือถ้ำบนเขาที่เป็นโพรงเนี่ยตรงเนี้ยที่เห็นด้านหลังตรงนี้นะ เป็นลักษณะโพรงที่ให้พระท่านเข้าไปวิปัสสนาไปนั่งทำสมาธิกรรมฐานในถ้ำ ก็เลยอาจจะเป็นทริปที่ไม่ได้ เป็นถ้ำผจญภัยแต่ว่าก็เป็นถ้ำธรรมชาติที่เดี๋ยวจะลองมาสำรวจกันว่า จะเป็นยังไงบ้างเพราะว่า หลายคนคง ถ้าเห็นคลิปที่ผมถ่ายบรรยากาศจริงๆนะคงไม่น่าจะตามรอยขึ้นมากัน เอาละเดี๋ยวต้องลองเข้ามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ก็ นี่นะตัวถ้ำเองก็มีองค์พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ แล้วก็ด้านในก็เป็นลักษณะของ ทางที่มัน เดินเข้าไปได้อยู่หน่อย ตัวถ้ำเย็นอยู่นะ แต่ถามว่ามันดูมีความลึกลับไหมก็ มีความ คือด้วยความที่มันเป็นถ้ำธรรมชาติเดิมๆอยู่ยังไม่ได้แบบ มีการ ตกแต่งอะไรมาก เนี่ยตรงนี้มีชื่อน่าจะชื่อว่าถ้ำวิษณุนะ ถ้าดูจากมีอักษรที่มันแปะอยู่ อันนี้ก็อย่างที่กล่าวว่าเป็นร่องรอยว่าพระท่านก็คือใช้พื้นที่นี้ในการมา ปฏิบัติธรรมแต่ตอนผมขึ้นมาเนี่ย คือมันมีหมาตัวหนึ่งอยู่ในถ้ำนะ น้องมันก็กลัวนะพอเห็นผมแบบฉายไฟเข้ามาปุ๊บวิ่งกระโจนออกมาผมก็ ผงะไปด้วยเหมือนกัน แต่ก็ ถือว่าเป็น จุดหนึ่งที่ ธรรมชาติอย่างที่กล่าวไว้ เอาละเมื่อเข้ามาถึงบริเวณตรงนี้นะก็เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะของ ทางเดินที่ ลึกเข้ามาแต่ก็ตันแล้ว ให้อารมณ์เหมือน ผมจะบอกว่ามันเหมือนประตูเหมือนกันนะ เนี่ย พอมันเข้ามาปุ๊บ โอ้โหทางตรงนี้แคบจัด มันเป็นทางที่ ถามว่ามันไปได้ต่อไหมก็ไปได้แต่ว่า ความแคบของมัน นี่คือมือผมนะ ไม่ใช่ผมที่สามารถเข้าไปได้แน่นอนเพราะว่าแคบมาก หรือแม้แต่กระทั่งล่างข้างล่างยิ่งแคบกว่าอีกมือผม แต่แค่บอกให้รู้ว่ามันมีร่องรอยที่ เคยมีคนเข้าไปแล้วดีกว่าเนี่ยตรงผนังถ้ำสีแดงๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ร่องรอยของธรรมชาติหรือร่องรอยของคนนะ แต่ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้ก็แปลกดี บวกกับด้านในเนี่ย ผมเห็นเหมือนเป็น มี หรือว่ามันเข้าได้สองทางเดี๋ยวผมตั้งข้อสงสัยไว้ก่อน ตรงนี้ถ้าคนจะเข้ามาจริงผมว่ามันก็ยากนะ มันแคบจัดนะ แต่ให้อารมณ์ว่า อุ้ย เหมือนประตู ผมมีความรู้สึกว่าตรงนี้เหมือนประตูเนี่ย พอมันเป็นประตูตรงนี้เข้ามาแล้วมันก็วุบไปเลย ส่วนโพรงถ้ำตรงนี้ก็จะมีองค์พระที่ มีซ่อนตัวอยู่นะ บวกกับเส้นทางภายในก็ ดูสงบเงียบดีถ้า จะให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการปฏิบัติธรรมผมก็ มองว่าเป็นพื้นที่ถ้ำที่เงียบสงบแล้วก็น่ามานั่งสมาธิจุดหนึ่งนะ องค์พระดูขลังมาก แต่มันก็ดูรกร้างด้วยเช่นกันนะ คิดว่าน่าจะเป็น ฝีมือคนนะถ้าเอาสีมาแต้ม มันไม่น่าจะเป็นสีแบบ เนี่ย คือด้วยความสงสัยเพราะว่ามีป้ายตรงนี้บอกว่าที่พ่นไว้ว่าวิษณุอันนี้ผมเดาว่าเป็นชื่อถ้ำแล้วกันนะ ผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลตรงนี้ ถูกต้องหรือเปล่า เมื่อกี้ขึ้นมาก็ลืมถามพี่เขา ประตูนี้ปิดได้อยู่ เอาละเดี๋ยวไปดู ไอ้ที่ผมสงสัยอะเพราะว่าข้างๆนี่มันก็มีลักษณะที่เป็น โพรงถ้ำเหมือนกัน อาจจะเข้าอีกทางหนึ่งได้ โอ้โหแต่ทางตรงนี้นี่ แคบมาก นี่ตรงนี้ที่ผมกล่าวไว้ว่า มันเป็นเหมือนโพรงถ้ำเหมือนกัน จะลองดู ใช่ไหมจริงด้วยเนี่ย โหแต่ตรงนี้แคบจัด แต่ตรงนี้นี่สิ อยากย้ายเต็มเลย ขออนุญาตนะครับ เฮ้ย ยังไงวะน่าจะจุดเดียวกันนี่ไม่ใช่ทาง ใหม่ ปะโท โอเคผมสับสนเอง แค่ว่ามันเข้าได้สองทางนะ แต่ทางตรงเนี้ย มันเหมือนไปได้จริงแต่ว่าคือแคบแคบในขณะที่แบบตัวผมอะ มุดไปไม่ได้นะ ก็ เอาเป็นว่าได้เก็บตกบรรยากาศ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปลุยในเส้นทางที่ผมขึ้นมาต่อ หมดแล้วกางเกง คือ ด้วยลักษณะของกายภาพเขาอ่ะมันเป็นถ้ำ ที่อยู่รอบภูเขาลูกนี้จริงๆ แต่มันเป็นถ้ำที่ไม่ได้ใหญ่อ่ะ ถ้ำลูกเล็กๆเขาเล็กๆพงเล็กๆ แต่ที่สำคัญคือมันยังเป็นธรรมชาติอยู่ไงอันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามัน ดู แล้ว เนี่ย เอาแค่ทางเดินนะ ทางเดินก็คือแบบว่า ยังธรรมชาติเดิมๆของเขาอยู่เลย ก็เลยกล่าวไว้ก่อนว่า นี่คงเป็นไกด์ไลน์ให้เบื้องต้นเลยว่า เผื่อใครที่แบบชอบแนวลุยก็ตามรอยได้ แต่ใครที่ ผู้เฒ่าผู้แก่ <laughs> อาจจะลำบากหน่อยก็เลย เก็บตกเป็น เส้นทางให้ดูเลยเพราะว่าเนี่ย เดินแต่ละจุดก็คือ ไม่ได้มั่นคงมีความอันตรายให้เห็นอยู่ ตลอดเส้นทางนะ ผมมาในช่วงที่ ช่วงต้นหน้าฝนแบบนี้มันก็ ดินมันยังดูแฉะๆด้วยซ้ำอ่ะก็คือ เวลาเดินผมก็ต้องเซฟตัวเองในระดับหนึ่งนะ มิฉะนั้นแล้วก็ อาจจะเกิด อันตรายกับตัวผมเองได้ ดินเหยียบแล้วมันนุ่มเลยแหละ แล้วก็ลื่นด้วย บริเวณทางที่ขึ้นมานี่มันก็อยู่ใกล้ๆกับ บริเวณถ้ำจุดแรกนะคือถ้ำน้ำทิพย์ เดินเลาะมาหน่อยก็ จะอยู่ตรงอาคารตรงนี้พอดี เป็นเส้นทางที่ ไม่ได้ยากลำบากในการ ขึ้นเขามากถ้าเทียบกับเส้นทางวิบากถ้ำอื่นๆที่เคยไปนะ ยังถือว่า ขึ้นง่ายอยู่แต่ทีนี้ผมจะไปทางไหนดี มาทางนี้ดีกว่า โอ้โห เหมือนจะผิดทาง ผมไป หรือไปได้ดูก่อน ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันรกไป ไม่รกมากไม่เอาดีกว่า เป็นไกด์ยังหลงเลยอะ <laughs> สาจะนำทางเพื่อนๆหลงเอง เรื่องปกตินะ ถ้าเห็นผมล้มลื่นไปด้วยนี่ก็ ยิ่งปกติเข้าไปใหญ่เพราะว่า ล้มโชว์มาก็หลายคลิปเหมือนกัน เส้นทางมันมืดๆแบบลื่นๆแบบนี้ โอเคถึงตรงนี้ก็ถือว่า น่าจะเก็บรายละเอียดได้พอสมควรละอาคารที่เห็นตรงนี้นะคือ วิหารจุดแรกเลยที่ พาเพื่อนๆไปชมในตอนแรกนะถ้ำน้ำทิพย์ นี่เป็นถ้ำที่สองถ้ำวิษณุ ก็ถือว่า เสร็จสิ้นภารกิจนะครับแล้วเดี๋ยวไงเจอกันในภารกิจการสำรวจคลิปหน้านะเพราะทุกที่มีเรื่องเล่ารอให้เรามาสำรวจยังไงฝากกดติดตามกดไลค์ แล้วก็เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆไปในช่องคารวะได้นะครับผม ปลอดภัยแล้วโอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ